สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปนึงแล้วนะครับสำหรับวันนี้อันมีรถเข้าใหม่มารีวิวให้กับคุณลูกค้าดูกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับให้เป็นตัวเลือกไว้ในใจนะฮะสำหรับใครที่อยากคิดว่าจะออกรถยนต์มือสองใช้งานสักคันหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเดือนนี้เดือนหน้าหรือว่าเดือนไหนๆยังดูก่อนได้ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับสำหรับวันนี้เป็นรถสวยหนึ่งรุ่นนะครับที่มียอดขายดีมากนะครับแล้ววันนี้เนี่ยเป็นรถที่บอกเลยว่าครองใจลูกค้าหลายคนนะครับเพื่อให้เป็นการเสียเวลานะฮะเราไปดูตัวรถพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ สำหรับวันนี้นะครับอันพามาดูเจ้า TOYOTA YARIS นะครับคันนี้จะเป็นตัว หนึ่งจุดสอง E นะครับ Eco Car อีกตัวหนึ่งรถปี สองพันสิบหก นะครับที่น่าใช้ไม่แพ้กันเลยแต่ว่าโฉมนี้เนี่ยมันจะเป็นโฉมก่อนตัว Minor Change นะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก นะฮะเรามาดูเริ่มดูด้วยด้านหน้าของตัวรถคันนี้กันก่อนนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นสีเทาดำเมทัลลิกนะครับค่อนข้างจะสวยนะฮะสะอาดนะครับแล้วก็เป็นอีกสีหนึ่งที่น่าใช้มากนะครับในส่วนของตัวกระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็นสีเมทัลลิกนะครับเป็นสีเมทัลลิกนะฮะตรงนี้ก็มีการตัดกับสีด้วยของตัวรถนะครับเป็นโฉมก่อน minor change นะฮะคุณลูกค้านะครับแต่ว่าเป็นเครื่อง พันสองร้อย เหมือนกันนะครับในส่วนของโคมไฟหน้านี่ก็จะเป็นหลอดฮาโลเจนเดิมๆโรงงานนะครับตัวไฟตัดหมอกจะไม่มีมาให้นะฮะในสำหรับของตัว E คันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวรองท็อปแล้วกันนะครับรถสวยปีใหม่นะครับแล้วก็น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งเลยสำหรับตัว Yaris นะครับเรื่องความประหยัดน้ำมันนะครับมาแน่นอนสำหรับเครื่อง พันสองร้อย Eco Car แบบนี้นะครับใครสนใจนะฮะดูรถโฉมนี้ไว้นะครับอยากได้เป็นเจ้าของนะครับอยากได้ไปไปขับนะฮะอย่ารอช้านะครับวันนี้มีรถพร้อมให้กับคุณลูกค้าเป็นเจ้าของแล้วนะครับใครสนใจก็รีบติดต่อมานะครับในส่วนของตัวด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับเราไปดูในส่วนด้านข้างกันต่อดีกว่าครับ สำหรับด้านข้างนี่คันนี้เราพิเศษให้นิดนึงนะครับก็คือล้อแม็กเราเปลี่ยนให้แล้วนะครับใส่เป็น ที สามสิบเจ็ดขอบสิบห้านะครับสีบรอนซ์เงินน็อตล้อนะครับแล้วก็ยาง หนึ่งแปดห้า หกสิบ สิบห้านะครับยาง สี่นะครับแล้วก็แม็กสี่ทุกอย่างเบิกให้ใหม่หมดนะครับตรงนี้ถ้าเกิดเราดูแล้วนะฮะ ที สามสิบเจ็ดสีบรอนซ์เงินลายนี้นะครับมันไม่เข้ากับตัวสีรถแบบนี้ก็เป็นพวก อาร์ อี ซี อี อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับมา request มาเลือกกันที่ร้านได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับเรื่องล้อแม็กอย่าไปซีเรียสนะครับเอาตัวรถคันนี้ก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาเน้นจุดหลักๆกันเลยนะครับในส่วนของตัวไฟเลี้ยวเนี่ยเป็นไฟเลี้ยวแก้มข้างนะครับแล้วก็ตัวกระจกมองข้างหรือว่าตัวสีด้านข้างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถหมดเลยนะครับรถสวยไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับทรงสีอะไรงี้เดิมโรงงานนะครับสภาพเหมือนออกห้างป้ายแดงนะครับสวยมากมือปงมือเปิดอะไรงี้ก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็ส่วนของตัวล้อหลังนี่เหมือนกันนะครับเป็นแม็กขอบสิบห้านะฮะแล้วก็ซีรีส์เดียวกันหมดเลยนะครับตรงนี้ผมย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับถ้าเกิดใครซีเรียสในส่วนของเรื่องล้อแม็กเนี่ยสามารถเลือกลายได้นะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ที อี เราไม่ชอบนะครับเราดูพวก อย่างเช่นพวกมิลาดนะครับมันใส่พวก ซี อี อาร์ อี อะไรแบบนี้นะครับอยากเอาลายนั้นมาใส่กับตัวรถคันนี้ได้นะครับจัดไปไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับมาคุยกันนะครับเรื่องพวกเอกสารอาชีพอะไรแบบนี้คุยกันได้หมดนะครับเราพร้อมแล้วก็ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกคนแน่นอนนะครับโอเคในส่วนด้านข้างเรียบร้อยไปแล้วนะครับรถสวยกิ๊บนะต่อไปเราไปดูในส่วนด้านท้ายต่อดีกว่าครับ สำหรับด้านท้ายนะฮะตัว Yaris คันนี้เนี่ยเป็นตัวรถ ห้า ประตูนะครับ comeback ห้า ประตูนะฮะเรียกแบบเป็นสวยหรูหน่อยนะครับแล้วก็ตัวคิ้วฝาท้ายนะครับก็เป็นสี metallic นะครับเป็นตัว metallic นะครับแล้วก็โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะฮะโคมไฟท้ายนะครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็มีตัวสปอยเลอร์นะฮะเพิ่มเติมมาให้นะครับอันนี้ก็เป็นชุดแต่งอีกนิดนึงนะครับเพิ่มความสวยงามให้กับตัวด้านท้ายรถนะครับเดี๋ยวเราดูภายในห้องบรรจุสัมภาระกันดีกว่านะครับเพราะว่ารถอีโคคาร์หรือว่ารถห้าประตูแบบนี้นะครับเราต้องเน้นเลยนะฮะเพราะว่ามันเป็นอีก option หนึ่งนะครับหรือว่าเป็นการใช้งานอีกอย่างหนึ่งสำหรับลูกค้าที่ซื้อของเข้าบ้านนะครับหรือว่าขนของกลับบ้านอะไรแบบนี้นะครับรถคันนี้สามารถตอบโจทย์กับคุณลูกค้าได้แน่นอนนะครับส่วนของเบาะหลังเนี่ยก็สามารถพับเก็บได้นะฮะอัตราส่วนนะครับหกสิบ สี่สิบนะครับสามารถเพิ่มพื้นที่ห้องบรรจุสัมภาระให้มันกว้างขึ้นอีกได้นะครับเราชอบไปปิกนิกไปเที่ยวนะครับหรือว่าใส่ของขนของเยอะอะไรแบบนี้นะครับแม่ค้าออนไลน์แบบนี้ถูกใจนะสำหรับตัวรถห้าประตูเนี่ยหรือว่า Yaris หนึ่งจุดสอง คันนี้เนี่ยถูกใจแน่นอนนะครับในเดี๋ยวส่วนของด้านตรงด้านท้ายอะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมจะให้กล้องแพนให้ดูอีกทีนะครับแล้วก็พวกเม็ดองเม็ดอาร์คน็อตอะไรอย่างนี้ไม่เคยขยับสักตัวนะครับโช้คฝากระโปรงอะไรอย่างนี้สวยงามนะครับทุกอย่างป้ายแดงนะฮะสวยมากนะครับปี สิบหกเนี่ยนะฮะแต่ว่าสภาพแล้วก็การใช้งานเนี่ยรถคันนี้มันน้อยมากนะครับใครสนใจก็รีบติดต่อได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนภายในห้องโดยสารกันต่อดีกว่าครับเรามาดูในส่วนของภายในห้องโดยสารกันต่อเลยนะครับสำหรับภายในนี่เขาก็จะคุมในโทนของสีดำนะครับสีดำแบบดำดุดุดำน่าใช้นะครับดำแบบออกสไตล์แบบหรูๆสปอร์ตหน่อยนะครับในส่วนของคอนโซลหน้านี่ก็จะมีแอร์แบ็กหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับคอนโซลกลางนะฮะก็จะเป็น ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม อะไรอย่างนี้ทั่วไปนะครับเดิมๆโรงงานเลยมีที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ ยู เอส บี นะครับแล้วก็ตัวตรง เอ็ม พี สาม เนี่ยนะฮะหรือว่าเครื่องเล่น ซี ดี วิดีโอเนี่ยนะครับก็จะมีการตัดด้วยพลาสติกสีบรอนซ์เงินนะครับแล้วก็ตัวระบบปรับอากาศนะครับก็ยังเป็นแบบปรับมือหมุนอยู่นะครับแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับนี่คือ step พื้นฐานเลยของรถใช้งานทั่วไปนะครับในส่วนของกระจกนะฮะก็เป็นแบบปรับไฟฟ้าแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยกระจกมองข้างก็ปรับไฟฟ้าแล้วด้วยนะครับเรามาต่อในเรื่องของเกียร์นะครับสำหรับวันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะฮะตัว CVT สี่ Speed นะครับเป็นเกียร์แบบขั้นบันไดนะครับการใช้งานนะครับสำหรับคนที่ออกรถคันใหม่นะครับหรือว่ารถใช้รถใช้งานคันแรกนะฮะมือใหม่หัดขับอะไรแบบนี้นะครับพวกรถเกียร์ออโต้หรือว่าตัว CVT อะไรแบบนี้ตอบโจทย์ในการใช้งานมากนะครับเพราะเวลาเราใช้เนี่ยนะหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับมันจะ smooth แล้วก็ไม่ติดไม่ขัดนะครับพวกเรื่องการประหยัดน้ำมันอะไรแบบนี้เราได้แล้วแน่นอนนะครับตัวช่วงลงช่วงล่างเครื่องเกียร์นะครับทุกอย่างสมบูรณ์ perfect นะครับแล้วก็เป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้มากนะครับตรงนี้เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการ หารถใช้งานคันแรกนะครับตัว Eco Car คันนี้หรือว่า Yaris หนึ่งจุดสอง คันนี้นะครับตอบโจทย์แน่นอนนะครับส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นเรื่องของเบาะแล้วนะครับตรงนี้ผมยอมรับเลยว่าผมชอบมากนะครับส่วนของเบาะคันนี้เนี่ยได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับสภาพสวยการใช้งานน้อยนะครับทั้งสวยทั้งเบาะนั่งหน้าแล้วก็เบาะนั่งหลังนะครับตรงนี้เนี่ยรับประกันเลยว่ารถคันนี้เนี่ยการใช้งานเนี่ยมันน้อยมากนะครับถึงจะเป็นรถปี สองพันสิบหก ก็จริงนะครับแต่ว่าทั้งในตัวของสภาพภายนอกนะครับแล้วก็ภายในที่เราดูกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้และก็น่าขับมากนะครับใครที่ต้องการรถแบบผ่อนสบายๆนะครับแต่ว่าเป็นเครื่องพันสอง ห้าประตูแบบนี้นะครับอเนกประสงค์การใช้งานด้วยก็ถือว่าคันนี้ตอบโจทย์ในการใช้งานนะครับใครสนใจก็รีบติดต่อมาได้เลยนะครับหรือว่าคุณลูกค้านะครับเราดูแล้วเนี่ยโอ้โหอยากมาทดลองขับอยากดูตัวรถที่ร้านนะครับตรงนี้เนี่ยขอเชิญได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะนั่งทดลองขับไปด้วยเลยนะฮะสำหรับภายในนะครับก็จะประมาณนี้นะครับออปชั่นสำหรับตัว โตโยต้าให้มาสำหรับตัว E นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่าครับเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันต่อเลยนะครับสำหรับ Yaris คันนี้นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซีนะครับ Eco Car นะครับแต่นี้ยังเป็นตัว Eco Car เฟสหนึ่งอยู่นะครับสำหรับในส่วนของตัวเครื่องนะครับห้องเครื่องสวยไม่มีคราบมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับน็อตทุกตัวไม่เคยขยับนะฮะคานหน้าแก้มข้างเม็ดอาร์คนะครับหรือว่าตะเข็บต่างๆเนี่ยคือเดิมโรงงานหมดเลยนะครับตัวสติ๊กเกอร์มอกอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็มีแผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะครับอันนี้ก็ติดตั้งมาให้จากโรงงานแล้วเรียบร้อยนะครับรถสวยนะฮะปี สองพันสิบหก นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถใช้งานคันแรกอยู่นะครับ Yaris คันนี้นะครับผมขอแนะนำเลยเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในดวงใจของคุณลูกค้านะครับเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับใครสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับหรือว่าโทรเข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะเราดูตัวรถกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับคราวนี้เรามาพูดกันด้วยเรื่องของราคากันบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะครับ TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง E นะครับรถปี สองพันสิบหก นะครับราคาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับย้ำอีกรอบหนึ่งครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวน์แน่นอนนะฮะลูกค้ามีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตนะครับตรงนี้มาคุยรายละเอียดกันนะครับเดี๋ยวเราจะให้เจ้าที่เซลล์นะฮะอธิบายรายละเอียดนะครับพวกดอกบงดอกเบี้ยยิ่งเราดาวเยอะนะครับยอดผ่อนก็จะน้อยลงนะครับใครสนใจก็รีบติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าฝากติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วเดี๋ยวอาจจะมีคลิปมารีวิวให้กับคุณลูกค้าดูอีกเรื่อยๆหรือว่าคุณลูกค้าท่านใดนะครับอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับพูดคุยกันได้นะครับสอบถามกันได้ผมยินดีคำปรึกษานะครับแล้วก็รายละเอียดอะไรต่างๆแบบนี้นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ